ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thailand Auto Review วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่น่าตื่นเต้นและแตกต่างไปจากสิ่งที่เรามักจะรีวิวกันในโลกของยานยนต์ ปกติแล้วเราจะโฟกัสไปที่รถยนต์ รถกระบะหรือเทคโนโลยีพลเรือนแต่คราวนี้เราจะเจาะลึกไปถึงการพัฒนาใหม่ล่าสุดของกองทัพไทยในด้านยานพาหนะและเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ซึ่งถูกเปิดเผยออกมาและทำให้ทั้งอาเซียนรวมถึงโลกต้องตกตะลึง หลายคนอาจไม่เคยคาดคิดว่ากองทัพไทยจะก้าวหน้าได้ไกลขนาดนี้แต่เมื่อคุณได้เห็นการอัปเกรดล่าสุด การนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ และแม้แต่เรื่องของราคาที่เปิดเผยออกมา คุณจะเข้าใจทันทีว่าทำไมทั่วโลกถึงเริ่มจับตามอง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยมักถูกมองว่าเป็นผู้เล่นระดับกลางในด้านการป้องกันประเทศ โดยต้องพึ่งพาการนำเข้าอาวุธและยานเกราะจากสหรัฐอเมริกา จีนและยุโรปแต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วประเทศไทยเริ่มออกแบบประกอบและแม้กระทั่งเตรียมการส่งออกยานเกราะและระบบอาวุธของตัวเองแล้ว ในการแสดงแสนยานุภาพและขบวนพาเหรดทางทหารล่าสุด เราได้เห็นยานเกราะลำเลียงพลรุ่นใหม่ รถถังที่ถูกอัปเกรดโดรนและระบบที่ใช้ เอ ไอ ซึ่งทั้งหมดสะท้อนถึงความทะเยอทะยานของไทยที่จะก้าวสู่เวทีระดับโลก หนึ่งในไฮไลท์คือยานเกราะลำเลียงพลรุ่นใหม่ที่ขับผ่านลานพาเหรดด้วยดีไซน์ทันสมัยเกราะที่แข็งแกร่งและระบบควบคุมดิจิทัลยานคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อป้องกันเพียงอย่างเดียว แต่ยังถูกออกแบบให้เหมาะกับการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงและความคล่องตัวทั้งในเมืองและในป่าดงดิบ มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลกำลังสูงที่ทั้งทรงพลังและประหยัด ระบบกันสะเทือนถูกพัฒนาให้รองรับสภาพถนนและภูมิประเทศที่โหดร้าย ภายในมีระบบสื่อสารที่ทันสมัยและระบบควบคุมอุณหภูมิ ซึ่งเหมาะสมกับภูมิอากาศร้อนชื้นของไทยเป็นอย่างยิ่ง จากผลการทดสอบพบว่ายานรุ่นนี้สามารถวิ่งบนถนนเรียบด้วยความเร็วเกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีสมรรถนะสูงมากในการลุยออฟโรด รัศมีวงเลี้ยวดีขึ้นกว่ารุ่นเก่า ทำให้คล่องตัวมากขึ้นในพื้นที่แคบ เกราะสามารถต้านทานกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิด และยังออกแบบให้สามารถติดตั้งเกราะเสริมที่แข็งแรงขึ้นได้ในอนาคต วิศวกรไทยได้พัฒนารุ่นนี้โดยอ้างอิงมาตรฐานนาโตและปรับแต่งให้เข้ากับสภาพพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ มาดูกันในด้านอาวุธรุ่นที่ถูกนำมาโชว์ติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร พร้อมระบบเล็งที่ล้ำสมัยมีทั้งกล้องจับความร้อนเครื่องวัดระยะเลเซอร์และระบบ เอ ไอ ที่ช่วยให้ยิงได้แม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังมีปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สำหรับการป้องกันระยะใกล้และเครื่องยิงระเบิดควันสำหรับการพรางตัวสิ่งที่ทำให้หลายคนประทับใจคือระบบเล็งสามารถล็อกเป้าหมายโดรนที่เคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่น แสดงให้เห็นว่าไทยกำลังเตรียมพร้อมรับมือกับสงครามยุคใหม่ที่โดรนมีบทบาทสำคัญ พูดถึงเรื่องโดรนกองทัพไทยยังโชว์โดรน ยู เอ วี ที่ผลิตเองภายในประเทศใช้สำหรับการลาดตระเวนและโจมตีทางยุทธวิธี โดรนเหล่านี้มีน้ำหนักเบาสามารถปรับแต่งได้ใช้พลังงานไฟฟ้าและระบบไฮบริดทำให้บินได้นานหลายชั่วโมงและสามารถส่งภาพวิดีโอความคมชัดสูงกลับไปยังศูนย์บัญชาการได้ทันที ที่สำคัญคือราคาถูกกว่ามากเมื่อเทียบกับโดรนจากตะวันตก เช่นโดรนริปเปอร์ของสหรัฐอเมริกาที่มีราคาหลายสิบล้านดอลลาร์ แต่โดรนที่ผลิตโดยไทยนั้นมีต้นทุนต่ำกว่าหลายเท่า ทำให้ประเทศขนาดเล็กสามารถเข้าถึงได้ง่าย อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือความก้าวหน้าในด้าน เอ ไอ และความมั่นคงทางไซเบอร์กองทัพไทยได้พัฒนาเครือข่ายป้องกันประเทศที่ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ ตรวจจับภัยคุกคามและคาดการณ์การโจมตีได้ล่วงหน้า ระบบนี้ทำงานควบคู่ไปกับการป้องกันการแฮกและการรบกวนทางไซเบอร์ แม้จะไม่ใช่อุปกรณ์ที่มองเห็นได้ชัดเหมือนรถถังหรือยานเกราะ แต่กลับเป็นหัวใจสำคัญของสงครามยุคใหม่ เมื่อพูดถึงราคานี่คือจุดที่หลายคนตกใจเพราะรถเกราะหรือยานรบจากผู้ผลิตตะวันตก เช่นสหรัฐอเมริกาหรือเยอรมนีมีราคาตั้งแต่ สามถึงสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคันขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม แต่รถเกราะที่ผลิตและประกอบในไทยกลับมีราคาประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม ล้านดอลลาร์ต่อคันซึ่งถูกกว่าหลายเท่าและยังมีสมรรถนะที่ใกล้เคียงสิ่งนี้ทำให้ไม่เพียงแต่ไทยซื้อใช้เองได้ง่ายขึ้น แต่ยังมีโอกาสส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน หรือแม้แต่ภูมิภาคอื่นๆที่มีงบประมาณจำกัด เมื่อเปรียบเทียบสมรรถนะกับราคา จะเห็นว่าคุ้มค่าอย่างมากยานเกราะจากตะวันตกอาจมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าเล็กน้อย แต่ของไทยให้สมรรถนะได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมาตรฐานโลกในราคาที่ถูกกว่าถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศกำลังพัฒนาที่ต้องการอาวุธที่ดีแต่ไม่แพง นี่คือทางเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง อีกประเด็นที่ควรพูดถึงคือการซ่อมบำรุงและการจัดหาอะไหล่ เพราะรถที่ออกแบบในไทยถูกสร้างมาให้เข้ากับสภาพอากาศและภูมิประเทศในท้องถิ่น ทำให้การดูแลรักษาง่ายกว่าไม่ต้องพึ่งพาช่างหรือนักเทคนิคจากต่างชาติ ซึ่งช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาวไปได้มาก ในงานแสดงที่ผ่านมาสิ่งที่หลายคนสังเกตเห็นไม่ใช่แค่ตัวรถหรืออาวุธเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความมั่นใจของทหารไทยที่ใช้งานอุปกรณ์เหล่านี้ด้วย การฝึกซ้อมมีความเป็นระเบียบการเคลื่อนพลราบรื่นและไม่มีเหตุขัดข้องของเครื่องจักร สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วเป็นปัจจัยที่สะท้อนถึงมาตรฐานและความน่าเชื่อถือได้อย่างดี ในด้านกองทัพเรือไทยก็กำลังลงทุนในเรือฟริเกตและเรือดำน้ำรุ่นใหม่ ที่ร่วมพัฒนากับพันธมิตรอย่างจีน เรือเหล่านี้มีเรดาร์ทันสมัยอาวุธต่อต้านอากาศยานและระบบตรวจจับเรือดำน้ำแผนการพัฒนายังไม่เสร็จสิ้นทั้งหมด แต่ทิศทางก็ชัดเจนแล้วว่าไทยต้องการเสริมกำลังทางทะเลเพื่อคุ้มครองน่านน้ำและเส้นทางการค้า ทั้งหมดนี้ส่งผลให้ภูมิภาคอาเซียนต้องหันกลับมามองไทยใหม่อีกครั้ง แต่เดิมสิงคโปร์ถูกมองว่าเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการทหาร ตามมาด้วยอินโดนีเซียและมาเลเซีย แต่ตอนนี้ไทยกำลังก้าวขึ้นมาติดอันดับต้นๆการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีที่ทันสมัย ราคาที่แข่งขันได้และศักยภาพในการผลิตในประเทศกำลังเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาค สิ่งที่น่าสนใจคือการที่ไทยสามารถรักษาความสัมพันธ์ได้ทั้งกับสหรัฐอเมริกา และจีนขณะเดียวกันก็สร้างอาวุธของตนเอง เพื่อลดการพึ่งพาการเดินเกมเช่นนี้ทำให้ไทยมีความยืดหยุ่นทางการเมืองระหว่างประเทศมากขึ้น และยังสร้างอำนาจต่อรองที่แข็งแกร่ง ทั้งหมดนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงพลังป้องกันประเทศ แต่ยังเปิดโอกาสทางการค้าและการส่งออกในอนาคต หากราคายังคงต่ำกว่ามาตรฐานโลกอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้ ไทยอาจกลายเป็นผู้ผลิตอาวุธที่น่าสนใจสำหรับประเทศในแอฟริกา ลาตินอเมริกา หรือแม้แต่บางประเทศในยุโรปตะวันออกที่มีงบประมาณจำกัด หลายคนอาจสงสัยว่าเรื่องทหารเกี่ยวอะไรกับช่องรีวิวยานยนต์ คำตอบก็คือเทคโนโลยีจากกองทัพมักจะไหลเข้าสู่ตลาดพลเรือนเสมอ โดรนที่เราใช้ถ่ายรูปและวิดีโอก็เคยเป็นเทคโนโลยีทหารมาก่อน ระบบ เอ ไอ ที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูลในสนามรบอาจถูกนำมาใช้ในรถยนต์อัจฉริยะในอนาคต ระบบการสะเทือนและเครื่องยนต์ที่ถูกทดสอบในสนามรบ อาจถูกพัฒนาต่อมาใช้กับรถบรรทุกหรือ เอส ยู วี ที่เราขับทุกวัน ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องรถถังหรือยานเกราะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นใจและความสามารถในการพัฒนาตัวเองของประเทศไทย ก้าวนี้คือการแสดงออกถึงความพร้อมที่จะไม่เป็นเพียงผู้ตาม แต่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำและในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ประเทศที่สามารถผสมผสานความคุ้มค่าและนวัตกรรมได้ จะเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญในอนาคต ทั้งหมดนี้คือการรีวิวเจาะลึกการพัฒนาใหม่ล่าสุดของกองทัพไทย ทั้งในด้านสมรรถนะราคาและศักยภาพในการแข่งขันระดับโลก หากคุณชอบการวิเคราะห์ละเอียดแบบนี้ และอยากติดตามข่าวสารที่ไม่ใช่แค่รถยนต์หรือรถกระบะ แต่รวมไปถึงเทคโนโลยีที่อาจมีผลต่อชีวิตประจำวันของเรา อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Thailand Auto Review และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิป คุณคิดว่ากองทัพไทยสามารถแข่งขันกับประเทศใหญ่ๆได้จริงหรือไม่ผมอยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไร